สวัสดีนะครับ สวัสดี FC นะครับทางช่องอำพล channel นะครับ วันนี้ผมเดินทางนะครับมาหาพ่อภานะครับที่กระท่อมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามความฝันของพ่อภานะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าพ่อภาเดินผ่านบ้านผม พ่อภาบอกว่าพ่อภาฝันดีมากๆ อยากจะเล่าความฝันให้กันให้ฟังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ไปฟังความฝันของพ่อภานะครับ ต้องบอกว่าเป็นการย้ำฝันเลยนะครับ ซึ่งพ่อภาบอกว่าฝันดีมากๆนะครับ ฝันเหมือนแจ็คพอตจะแตกยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวยังไงมาฟังความฝันของพ่อภานะครับ อันนี้ก็คือ ยามนะครับที่อารักขาพ่อภานะครับ ก็นอนเฝ้าพ่อภาอยู่นี่แหละ ก็ได้เฝ้าเป็นหมู่เนาะพ่อเนาะ มันนอนดีแต่อากาศดี อ่ะ โอเค
นอนยังที่เจ้าขึ้น
นอนเฝ้าพ่ออยุ่งเสีย
นอนอยู่ เออ
แม่หวัดดีแม่ หนาวแล้วเด้บัดเนี่ย
หนาวแล้ว
ได้ใส่หม่องแน่บ่
บ่ล่มโพด
โอ้ยบ่มีคนใส่หม่อง
ล่ม
อ๋อลมปลาบ่ถือก
มันล่มแล้วมันลงใจมันยาก
อ๋อ
มันยังเอาเรือบ่อยู่
เอาเรือบ่อยู่เรือมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เรือมันล่มพัดแล้วมันดึงมองแง่งยันมอง
อ๋อ
เลยบ่ทันลงไป อันทางว่าล่มก็สิใส่แล้ว
ต่อไปพ่อก็สิมานอนอยู่กับท่อมนี่มาหันพ่อเขาไปนอนบ้านเป็นหยังคือได้เขาไปนอนบ้านพ่อ
นอนบ้านพอสิไปนอนบ้านคนมันหลาย เด็กน้อยหลานน้อยก็มานอนนี่
อ๋อมานอนกองอยู่นี่เลยบ่เป็นส่วนตัวปานใด
บ่เป็นส่วนตัววันนี้มันเหลือสอง คนแต่ผัวเมียมัน เหลือแต่หมดก็ผัว
ก็ไปเหตุการณ์เหตุงานไป
ก็บัก แลนวาวอยู่บักน้อยๆบักไปโรงเรียน
อืม
เลย มันก็นอนพี่ผู้ใหญ่ก็นอนบน แต่ว่าอ้าย
พอได้เป็นหมู่กัน
อ้ายไปโรงเรียน เสียให้ไปนอนนำพ่อใหญ่พุ่นละบัด
อืม
สิไปซื้อมุ้งอยู่มาท่านได้ไปตลาดว่าเงินออกมือ
แต่ว่าอากาศดีเนาะพ่อเนาะ
เงินออกมืออื่นสิไปซื้อมุ้ง
อ๋อเงินผู้เฒ่าออกพอดี
สิไปซื้อมุ้งมามุ้งน้อยมากางจากเสานี่มานี่ไป
อืม
สิกางนอนพ่อได้นอนกับหลาน
เอาแต่ปกติหลานนี่ลงไปใส่หม้องในย่างบ่ย่างเอาใส่บ่ได้บ่พ่อ
ยุ่ง บ่น้ำลึก
โอ้น้ำเลิกติหม้องนี้
ลึก
ปลาคือสิหลายเนาะพ่อเนาะ
5 ศอก 6 ศอก 6 ศอก
ปลา
5 ศอก
เขาเอาแมคโครขุดเนาะ
มึงมองเวียนแก่ลงมันเคยต่ำที่จากพุ่นลงสู่ดิน
ปกติใส่สิได้ปลาหยังพ่อ
ปลาเก่ง
โอ้ปลาขาวอีเก้ง
ปลาขาวอีเก่งปลาสอยปลานี่แหละ
อื
ม่องสามหาตัวซ้ำ3
ม
นิ้ว ไว้ไปซื้อม่องอีกอยู่
อืม
มัน
ปกติ อืม
หลานมักนั่นมักใหญ่นั่นมักแล่นว่าวนั่นอยากได้แหไอ้
มักหว่านแห
ไอ้นั่นมักวันแห แหขาดเบิด มาดิแหเอามาว่างหันผัด ลุงว่ามันขาดลุงมันเอาไปกรุงเทพน้ำที่เอาไปเขาเฮ็ดสอมให้ยุ่งเทพ
โอ
ลุงเขาอยู่กรุงเทพ
้ ได้ปลามาแล้วปกติพ่อกับแม่ก็เฮ็ดข้าวเฮ็ด <coughs> เฮ็ดกับข้าว
แต่เล็กน้อยมึง เล็กน้อยไม่ใหญ่เราก็นอนในบ้าน
โอ้ให้เด็กน้อยเฮ็ดพากันเฮ็ดกินอยู่นี่
อีหมดกับผัว
แต่ว่าผักเพิกอิหยังก็หลายเนาะพ่อเนาะบ่อึดแนวกินเนาะ
เมื่อคืนมันสัตว์ปลาได้ตัวนึงปลาคอ ตัวซ้ำนี่เหรอ
อื
มันไปไต่
ม เก่งอยู่เลยเนาะ
ตัวสองมามันไปกุ้มวนเอา จนแกล้งคอหลอบ่ได้
บ่ได้
ถ้าสัตว์บ่ท่านยักเขียมันว่าเลยว่าปลาอย่าง มึงสังเกตมึงว่ามันเป็นปลาอีจนหรือปลาปลาคอ
โอ้
ปลาคอใหญ่
ใครอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อพานนี่โชคดีเด้เรามาอยู่นี่เรามีสระติดหนองนำพอได้หาปงหาปลาพอได้เฮ็ดป่นเฮ็ดหยังกินเนาะ
ใหญ่ แม่น
ดีเนาะพ่อเนาะ
พ่อได้กิน
ช่วงปลามันขึ้นก็ใส่หม้องติดดีดี ก็โชคดีอยู่
พ่อได้กิน
พอได้กินเนาะพ่อเนาะบ่ต้องไปซื้อเนาะ
บ่ได้ซื้อ
แล้วผักเพิกมื้อนี้ก็ปลูกได้กินหมดตัวพ่อนี่
ปลูกไว้
ต้นแค่
ผักแค่ผัก
ตะข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ปลูกไว้
มีครบหมดเลย
พ่อได้กิน
อืม
ถ้าบักพริกเอามาปลูกมันตายอยู่
อืม
ว่าจะไปอันเอาแนวน้ำแม่รวยเห็นบักพริกเป็นพริกน้อยเพิ่นอยู่ข้างบ้านหน้าบ้าน เห็นมันงามๆสี
อืม
หน่วยสีเงาขาวๆว่าจะไปเอาน้ำเพิ่นมาหยอดไว้
ครับ พอได้มาปลูกไว้ได้กินเนาะพ่อเนาะ อันนี้ก็
ปลูกไว้ 3-4 หลุม
คือชีวิตของพ่อภานะครับเราก็ใช้ชีวิตแบบสมถะนะครับ บ่ ถามว่าเดือดร้อนบ่เราก็เดือดร้อนแต่เราก็มีความสุขนะครับที่ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติปลูกนั่นปลูกนี่พอได้อยู่ได้กินไปประทังชีวิตไปนะครับท่านผู้ชม
ปลูกผักปลูก
อืม บ่ต้องซื้อเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ซื้อผักอีตูยังก็บ่ได้ซื้อพอได้ นี่ละพอได้กิน
อืม
พอได้ใส่ป่นใส่แก้วพอได้ต้มปูต้มปลากินไปหาปลามาได้ก็ต้ม
อืม
กินธรรมชาติ
ครับอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเข้าความฝันนะครับของพ่อผ้า ว่าหลานก่อนจะไปกรุงเทพหลานว่าจังใดก็พอลองเว้าความฝัน
หลานเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาผ้าไว้ให้ เขาว่าขันเอาไปกรุงเทพน้ำเขายันหาย เขาเลยเอาใส่กระเป๋าห้อยไว้หัวบอน เขาก็เลยบอกให้เบิ้งให้ ก็เลยว่าเอ๊ะมันเอาหยังไว้นี้เลยไปบายเบิ้งมันถีดังหนักเลยเอาลงมาเบิ้ง มาเคยเบิ้งกับมิตรพระ พระหลายองค์พระ 3-4 องค์5 องค์ละครับ ห้อยบักปัด เอาลงมาเบิ้ง เราก็บ่ได้ไหว้ได้หยังดอกบ่ท่านได้กราบหัวบอนหัวหยังดอกเลยว่าบ่ท่านได้เฮ็ดทานพระ ว่าเฮ็ดทานพระก่อนค่อย สิบูชาเบิ้ง เสียงเบิ้งอีก พอดีมาฝัน ว่าเขาตีหัวแตกเอามืองุ้มหัวเลียดเต็มตีนเต็มมือ ก็คิดมาว่าโอ้ยพอดีตื่นเช้ามา เขาประกาศว่าเงินผู้สูงอายุออกมา มันสิได้เงินตัวนี้บ่กูสิ
<laughs> มันดีใจนะพ่อ
เฮ้ยเลขสิออก50สนอก
อืม
พอดีมาพ้อกันมื้อเช้านี่ย่างมาพ้อพอดี
ครับ ก็ถามพ่อพอดี
ก็มาพ้อพ้นพอดีก็เลยว่าสิไป
ไปหน้า
หน้าสิไปเว้าให้ฟังอยู่ดอกก็เลยว่า
โอ้ยดีใจผมได้เฝ้าออกมาหานี่ล่ะพ่อ อืม
ผมยัน พ่อใหญ่ก็ยันมันเป็น50นี่ล่ะ50 05 เนี่ย
อืม
คันฝันจังซี่มันต้องแม่นแท้ล่ะ เพราะว่าเลขมันสิบ่หนีนี่ เลย คิดว่าว่า จนมาสิซื้อลอตเตอรี่แล้วไปเงินมีอยู่ในถุงอยู่เดียวนี่มีเงินอยู่นี่ เงินอยู่นี่มีอยู่ในถุงนี่ 2,000 3,000 2,000 เดี๋ยวพันกว่าบาทอยู่นี่ใส่นั่นใส่นี่ใส่เฮ็ดรถแน่ยังเนี่ย เฮ็ดมาใส่ให้หลานขี่เนี่ย
อืม เป็นเงินสะสมของพ่อที่ได้เงินบ่เฒ่ามาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้พ่อก็เก็บเงินดีได้ไว้ลูกให้หลาน ว่าสิเสี่ยงโชคเลยแม่นบ่พ่อมั่นใจตัวใดก่อ
พ่อ ว่าสิซื้อเลข50ว่ะ50กับ05 ท้ายมัน
อืม
สิซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่ลองมึงนี่ เลยลุกขึ้นมาว่ากูซื้อลอตเตอรี่แท้ละ เดี๋ยวกูจะเข้าไปรอถ้าซื้อลอตเตอรี่ห้านั่นกูก็สิไปเรียนอยู่วัดพ่อใด เขามาขายลอตเตอรี่ทางวัดมันเขามาดู เลยว่าจะไปเรียนอยู่วัดถ้าซื้อลอตเตอรี่
อืม
ว่าสิซื้อ อยู่ดอกงวดนี้ซื้อแท้จัก2 ใบ ว่าสิเศร้ามันคือสิเศร้าบ่ได้ดอกกันออกมาอยู่จังที่กันฝันจังที่แล้วก็ สิลองมึงอีกเจียงโศกมึงอีกอยู่ดอกจักใบ2 ใบ สิลองมึง
มือตีหัวใส่อิหยังตีพ่อ
50 ใช่
เขาเป็นใส่อิหยังตีหัวพ่อว่าฝันว่าตีหัวแตก
บ่ฮู้จักว่ามาตะบักนั่นจักมาจังไหนมาตี
บ่ฮู้ แต่ว่าฮู้แต่ว่าของตีโดนตีหัวแล้วหัวแตก
หัวแตกเลือดเต็มหัวเลย
อื
ก็ได้เอามืองุมโอ้หัวกูจังไหนแตกคัก
ม
มันคือตีกูคักแท้วะ บัดแนมหาคนก็บ่เห็นเอ้า มันมาจังไหนนี่วะ เลยหูยาขึ้นมานอนต่ออีกฝันอีกเอ้า เลขมันสิมี50บ่ซั่น ก็ย่านมันเป็นเลข50แล้วก็ว่าสิซื้อ50ลองมึงอยู่นี่
มือก็หาหัวก็ศูนย์เนาะ
แม่น
ตีหัวก็แตก
หัวก็แตก
แตก50 หัวก็กลมเนาะพ่อเนาะ
เลยว่าสิซื้อ50ลองจักสองใบเสี่ยงมึงอีก
อืม
หาเพิ่นให้โชคอีกเลยมานอนเนี่ยมาฝันมึงนี่ล่ะ ว่าสิไป เสี่ยงเพิ่นอีกอยู่นี่
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่พ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้สดๆร้อนๆก่อนสิแกล้งนี่ฝันแม่นเลยแต่เก่า
ฝันว่าสิแจ้งครับ
ตีฝัน
นี่ประมาณ ตีหนึ่งเนี่ย
อืม
เพราะว่าเบิ่งนาฬิกา เพราะว่านอนบ่หลับ โทรถามหลานเรื่อยว่าย่านมันให้น้ำรถ แนวหลาน3คนเนาะ
อืม
ก็เลยถามว่า เขาเอาจังไหน สูตีไปตีตัวจองตัวไว้นี่สูบ่บอกว่าขอ3เบาะ3ที่นั่งติ ก็บอกอยู่ว่าซั่นคนขายตั๋วนั่นเขาเมา มันเลยลืม
คนขายตั๋วก็เมา
บัดนี้มันเลยมาเอาเงินเพิ่มอีก400
อืม
มันเอาเงินเพิ่ม400มัน เอาเด็กน้อย2คนมันนั่งคนละเบาะ
ก็เลยซื้อคนละเบาะ
กับพ่อกับเมียเขาเบาะมาเสริมมา
อืม
เขาเลยเอาน้ำ400มันเลยเป็น1,200
อืม
ก็โทษถามเลย
ก็ไปทำมาหากินเนาะพ่อเนาะ อื
ก็
ม
อันนั้นล่ะก็เลยโทษถามเลยว่ามันเป็นยังไง
ไปฮอดแล้ว
แต่สวนเดี๋ยวนี้สูฮอดไส โทษเที่ยวแรกมันมาฮอดโคราช กำลังจอด รถจอดกัน กินเขา รถพาจอดกินเขากันนะพวกเขามาจากสายไกลเนาะ
อืม
เขามาจากไกลเขามาจอดกินเขาโคราชเขามากินเขา จอดคนกินเขา
อืม
ฮอดโคราชอันมันไห้บ่ล่ะเด็กน้อย บ่มันนอนหลับเบิดบ่มีหำบ่ไห้จักคน บ่ไห้จักคนหรอกว่า มันดีแล้วคันมันบ่ไห้
ก็ดีเนาะพ่อลูกหลานก็ต้องทำมาหากินเนาะ
บัดโทษอีกเที่ยวสองมาฮอด สวัสดสระบุรีไป ฮอดแล้ว เที่ยวสองนี่โทร6 ทุ่ม6 ทุ่มกว่าจับ ตีหนึ่ง ฮอดสระบุรีแล้ว
อ่ะนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาตามความฝันของพ่อผ้านะครับเพราะว่าพ่อผ้านี่ เวลาลูกหลานไปไสเราก็เป็นห่วงถาม เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีแต่พ่อแล่นป่วยก็ต้องแล่นดูแลหลานนะครับเราเป็นคนฮักลูกฮักหลาน มื้อนี้ก็ได้มาตามความฝันจากพ่อผ้าเราฝันดีแฮงปกติพ่อเคยฝันว่าคนตีหัวแตกมีคนมาตีหัวแตกจักเที่ยบ่
เคย
เคยเหรอเป็น
มันสิเป็น50เป็น05อยู่บ่เต้า
โอ
มันเคยสิ้เป็นจังซี่
สิเป็นจังซี่5005
เพราะว่าจับจุดไว้เรื่อย
จะเป็น50หรือ05แล้วมือที่เอามาตีนี่บ่ได้เป็น1บ่พ่อ150บ่หรือว่าบ่มีเลย
บ่มีเลย
แต่ว่าพ่อเคยฝันอยู่เที่ยนึงว่าเลขเป็น0550มันบ่ถูกตีหัวเนี่ย
แม่น มันสิเป็นจังไง
สิเป็นแบบนี้
มันออกวันในหยังบ่ได้งวดต่อไป
เอ๊ะผมก็จำบ่ได้พ่อ
บ่ได้ถามพ่อใหญ่ต้องพ่อใหญ่ต้องเล่า
บ่มีปฏิทินเนาะ
ปฏิทินมันขาดเอามาติดไว้ ลมพัดขาด ลมแห้งโพด ฝนสาดแน่หยังแน่เด็กน้อยมันเล่นน้ำนะ
ครับ
มันเลยขาด บัดนี้ นี่ล่ะว่าสิเสี่ยงมึงอีกมื้อแลงเนี่ย อื่นนี่เขารับเงินแล้วสิไปตลาด เพราะว่าสิเขาไปตลาดหาซื้อมุ้ง ซื้อมุ้งมานอนเข้าหลาด
อ๋อสิเสี่ยงเลข5005อีก
สิเสี่ยงอีก
แต่ว่าปกติไอ้อันนี้ขอถามพ่อไพ่อีกรอบหนึ่งปกติพ่อเคยฝันว่าเขาตีหัวเนี่ย เลขมักจะมา 5005ช่วงนั้นออกเลยมันบ่พ่อ
มันสิเป็น 50 ออก
อ๋อออก5005โดนๆฝันทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น ห้วยมัน ห้วยโดนแล้วดิ
โดนแห้งมันบ่
แม่น
โดนจนจำบ่ได้เนาะ
จนสิลืมล่ะ ถ้ามาคิดพ้อ เลขมันสิเป็น5005บ่ฝันจัง
บ่เป็นตัวอื่นเลยเป็นตัวนี้เลย
แม่น ว่าหันก็สิ บอกไปนั่นบ่ได้ฝันเลย คิดว่าเลขออกมาจังซี่มันก็ต้องเป็น หา คิดว่ามันสิเป็น55หลายบัดมันเลยมาบอกไว้ว่า55กับ15 515
อืม
บัดนี้มันหนึ่งคือสิหายบัด
อืม
มันสิกลับเป็นศูนย์ว่ะ
ก็เป็นศูนย์
แม่น คิดว่ามันสิเป็นศูนย์นะบัดนี้ มันสิเป็น50บ่50กับ05
50กับ05เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับพ่อภาโดนๆเราฝันเทื่อนึงเพราะว่าเราเคยฝันอยู่เทื่อนึงเข้าเต็มๆเลย5005ฝันว่าเขาตีหัวแตกนะครับท่านผู้ชมตีหัวแตกคอรอเลย เลือดไหลเลยแต่พ่อ
แม่นเลือดนี่เต็มหัวเลยแดงจึ้งครึ่งมีแต่เลือด
มีแต่เลือดเลย
แม่น เลยหุ่นยา นอนก็บ่ได้นอนโดนนอนหลับเลาะสิแจ้งประมาณตี 2
หนาวบ่พ่ออยู่นี่
บ่หนาวเด้เมื่อคืน
แต่ว่าลมไวๆดีเนาะ
แม่น
อากาศดีฮะ
คันลมจั่งสิบ่ใครมียุง คันสีเอาแน่ยุงหลาย
แม่น
ยังว่าสิเอามุ้งมากาง นอน ก็สิเอาแนวยามแลงก็สิเอาผ้าปิดตัวนี้มานี่ พ่อบ่ให้ลมให้ลมมันกายเลย
ครับ
นี่ตัวนั้นสิปล่อยลง
นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ สรุปคือช่องอำพล Channel นี่มาตามความฝันของพ่อภา พ่อภาฝันว่ามีคนมาตีหัวเรานี่หัวแตกเลือดไหลเลยนะครับแต่ว่าเรามองบ่เห็นคนมาตี แล้วก็ย้อนหลังไปอีกโดนแห้งนะครับเราเคยฝันแบบนี้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนี่ ออกเต็มๆเข่าเต็มๆเลย5005นะครับอันนี้เป็นคำบอกของพ่อภานะครับเราบอกว่าเราฝันแบบนี้เราเลขเคยเข่า5005นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2567 นะครับขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับกับเลขฝันพ่อภานะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพ่อภานะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับพ่อภาขอคำอวยพร FC แน่พ่อ
ขอโชคขอลาภเด้อให้โชคให้หมานเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ให้ถือลอตเตอรี่ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ของพ่อใหญ่เว้า แล้วก็ของช่องอำพล Channel นำ
ครับ
Channel นำ
ครับพ่อ
ขอให้โชคดีสุขผู้สุขคน ให้โชคให้หมานสาธุ
สาธุพ่อ สาธุ